สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เป็นช่างตัดผม ช่างใหม่และช่างที่มากประสบการณ์และอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับผม เชิญติติง และชี้แนะได้เลยนะครับผม ยินดีรับฟังทุกๆคำติติงชี้แนะนะครับผม แล้วก็อยากฝากบอกช่างใหม่นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ให้อ่านคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับเพื่อที่จะ เอา ไปประกอบกับ คลิปที่เรากำลังชมอยู่นี้นะครับผม เพราะว่าช่างที่มากประสบการณ์หรืออาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะดูแล้วขัดหูขัดตาและอยากชี้แนะนะครับผมก็เชิญคอมเมนต์ชี้แนะติติงได้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับช่างจักกี้เองนะครับผมหรือเป็นประโยชน์กับช่างใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ติติงตรงส่วนนั้นส่วนนี้ก็จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับในส่วนของช่างใหม่เองแล้วก็ช่างจักกี้เองนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เรามาตัดทรงรากไทรนะครับแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยครับเปิดข้างแล้วก็ตัดนะครับสวยไม่สวยผ่านไม่ผ่าน ไปชมครับผม
ครับผมแล้วก็มาเริ่มงานกันเลยนะครับผมของลูกค้าก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสั่งว่า ข้างบนไม่เอาออกนะครับผม ข้างหลังก็ไม่เอาออกนะครับแต่ว่าแค่เปิดข้างตัดเป็นละตัดเปิดข้างเฉยๆนะครับผม แต่ช่าง ก็ขอเอาออกนิดนึงนะครับสำหรับข้างหลัง กับปลายผมนะครับผม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็แบ่งผมด้านบนนะครับผมเพื่อที่เอาผมด้านบนหนีบไว้นะครับแล้วเราก็ตัดผมด้านล่างเปิดขึ้นไปนะครับ เราจะทำแบ่งผมแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แบ่งให้เท่าๆกันนะครับผมเวลาตัดก็จะได้เท่ากันนะครับผม เบอร์แรกที่เราใช้เลยนะครับ ครับเมื่อเราแบ่งผมทั้งสองฝั่งเท่ากันแล้วนะครับเบอร์แรกเลยก็คือเบอร์ 1.5 นะครับผม ไถขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็งัดออกสะบัดข้อมือออกนะครับผมเมื่อขึ้นไปถึงกรอบที่เราต้องการนะครับผม สะบัดงัดข้อมือออกเลยนะครับ งัดออกนะครับ ดันจากข้างล่างขึ้นไปนะครับแล้วก็งัดออกนะครับสะบัดออกนะครับผม จริงๆแล้วลูกค้าก็มีรูปมาให้นะครับ ผมรูปที่เขาเอามาให้ผมก็จะฟูๆแบบฟูเลยนะครับผม พอเราตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็มาตัดอีกฝั่งด้านขวานะครับทำคล้ายๆกันเลยครับผม งัดออกสะบัดข้อมือออกนะครับผม ก็ผมก็แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วขึ้นไปนิดนึงนี่ก็ต้องขาดแล้วนะครับผม งัดออกไปเลยนะครับ หลังจากที่นะครับเราใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 แล้วนะครับก็ตามด้วยเบอร์ 1 นะครับผม ไถขึ้นไปตั้งแต่ตีนผมจนไปถึงครึ่งหนึ่งของ 1.5 ที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับแล้วก็งัดสะบัดข้อมือออกนะครับผมเพื่อสร้างความนวลและสร้างการเชื่อมต่อของขอบผมนะครับผม ก็จะตัดคล้ายๆกันกับรองทรงสูงนะครับผมแต่ข้างหลังหลังใบหูเขาไม่ตัดนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เบอร์ 0.5 คือเบอร์เมื่อสักครู่นะครับผมสะบัดตรงตีนผมแค่นั้นนะครับ เพื่อให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1 นะครับผม ทำทั้งสองฝั่งสองด้านคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปสูงนะครับผมแค่ตรงตีนผมเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเลื้อยขึ้นไปถึงเบอร์ 1 นะครับผม หลังจากนั้นก็ใช้หวีเฟดนะครับ เก็บขอบอีกนิดนึงนะครับ ทั้งสองฝั่งทำเท่าๆกันเลยนะครับผม จะเห็นว่าฝั่งหนึ่งจะขาวมากนะครับเพราะว่ามันมีแสงไฟช่วยนะครับไฟอยู่ใกล้ๆนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนี่แสงไฟอยู่ไกลนะครับผมเมื่อเราเก็บผมทั้งด้านซ้ายด้านขวาของลูกค้าได้เท่ากันแล้วนะครับผม เราก็จะมากันตรงส่วนของหน้าผากนะครับผม ไม่ได้กันอะไรมากมายนะครับแค่ให้มันเป็นเส้นคมแล้วก็พอนะครับผม กันนะครับแล้วก็ลงมากันข้างล่างนะครับผม อันนี้ก็ไถขนอ่อนออกไปสักหน่อยนะครับ กันลงไปแบบนี้นะครับผม ใช้แปรงปัดสักหน่อยครับ เพื่อจะได้เห็นเส้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แปรงปัดก็อาจจะมีเศษผมหรือ ผมอ่อนที่เราตัดติดอยู่ มันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม แล้วเราก็มาเก็บ ตรง บนใบหูนะครับผม แล้วเราก็กลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทำคล้ายๆกันกับฝั่ง ซ้ายมือเลยนะครับ ตัด ไม่ยากครับ ตัดตาม ที่ลูกค้าสั่ง ตัดไม่เยอะครับผม เป็นทรงผมที่ ช่างอยากจะทำให้มากกว่านี้นะครับ แต่ลูกค้า คอมเพลนมาว่าเอาเท่านี้นะครับ เราก็ต้องทำได้เท่านี้นะครับผม ทำเหมือนกันครับผมกับฝั่งซ้ายนะครับ ทางฝั่งขวาเราก็ สะบัดผมนะครับ เอากันแบตเตอเลี่ยนนะครับ ตัวเล็กตัวกันเนี่ยครับ ไถไปนะครับ เก็บขนอ่อนแล้วก็มากันใช้มุมแบตเตอเลี่ยนนะครับ ด้านล่างนะครับ ตีเส้นนะครับ ขีดขึ้นไปด้านบนนะครับ ช่างบางท่านอาจ จะ ใช้ตัวกันกันตั้งแต่ตรงมุม เหนือคิ้วนิดนึงลงมานะครับ แต่โดยส่วนของช่างจักกี้เองก็ขีดขึ้นไปตามเส้นนะครับ ตั้งแต่จอนขึ้นไปเลยนะครับผม ทั้งสองฝั่งก็จะจบประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช่างขออนุญาตลูกค้านะครับว่าขอ เก็บปลายผมด้านบน นะครับ สักนิดแล้วก็ผมด้านข้างนะครับที่ มันยาวเกินที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าอยากเอาขึ้นไประดับ เห็น รอยตัดที่เปิดข้างไว้นะครับผม อันนี้ก็จะใช้สเปรย์น้ำฉีด เพื่อจะเห็นความยาวของเส้นผมนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ช่างทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นไม่ได้ดึงกล้องไปนะครับผมจะตัดความยาวของผมนะครับ ด้านข้างนะครับผม ก็มาดูฝั่งนี้เอาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัดเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะดึงผมทั้งหมดเลยนะครับหวีดึงไปฝั่งนู้นให้หมดนะครับ แล้วก็จะตัดให้เท่าๆกันนะครับผม เสร็จแล้วพอเราตัดฝั่งนู้นเสร็จนะครับผม เราก็สะบัดผมหวีผมฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งทางซ้ายมือนะครับ กลับมาฝั่งขวานะครับผม ทำเหมือนกันกับฝั่งซ้ายมือนะครับผม ฝั่งซ้ายมือ พี่น้อง FC อาจจะไม่เห็นนะครับผม ก็อาจจะมาดูฝั่งขวาตรงนี้ก็ได้นะครับผม เปิดข้างลากไซลูกค้าว่าอย่างนี้นะครับ ไม่ตัดผมด้านบน แล้วก็ไม่ตัดผมด้านหลังนะครับ ครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการหวีกลับมานะครับผม แล้วเราก็ เก็บทำเหมือนเดิม หวีผมกลับมาให้หมดเลยนะครับผมที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วเราก็เล็มออกนะครับ ให้ทำเหมือนกับฝั่งซ้ายที่เราตัดเลยนะครับผม ผมเปียกๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับผมว่า เวลามันแห้งมันจะขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้ก็ ช่างตัดแล้วนะครับผม อันนี้ก็เผื่อให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็หวีผมมานะครับ หวีผมมาด้านหน้านะครับผม เราก็มาดูด้านหน้าว่ามันมีส่วนไหน ที่มันยาวกว่าอยากตัดออกหรือเปล่านะครับผม อันนี้ช่างก็ขออนุญาตลูกค้านะครับว่าผมด้านหลังมันหนาขอสับออกแบบนี้ได้ช่างลูกค้าก็อนุญาตนะครับ ก็เลยสับให้ออกนิดนึงนะครับผม ไม่ได้ออกเยอะนะครับผม ซอยผมแบบนี้อาจจะขัดตาช่างใหญ่หรือช่างรุ่นพี่หลายๆท่านนะครับผมหรืออาจารย์ช่างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีวิธีการไหนที่สับให้บางได้ดีกว่านี้ เชิญคอมเมนต์และชี้แนะมาได้เลยนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมและตัวช่างจักกี้เองนะครับผม นำไปต่อยอดได้นะครับ ดูคลิปตามไปแล้วก็ดูคอมเมนต์ตามไปด้วยนะครับผมจะเป็นประโยชน์สำหรับช่าง ใหม่ที่อยากจะตัดผมหรือพี่น้อง FC ที่อยากเรียนรู้การตัดผมเบื้องต้นนะครับผม ก็ขอลูกค้านะครับ ซอยปลายผมด้านบนด้วยนะครับ ลูกค้าก็อนุญาตนะครับผม ลังเลนะครับ ว่าจะให้ตัดดีไม่ตัดดีแต่ ก็ช่างก็ขอนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างอธิบายว่าตัดแล้วมันก็จะ ไม่หนานะครับผม ลูกค้าก็โอเคก็เลย ซอยผมด้านบนให้เฉพาะตรงปลายนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีกล้อง ไม่ได้ดูกล้องนะครับ กล้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เลยยังไม่เห็นตอนซอยปลายผมด้านบนนะครับผม เพราะแล้วก็การซอยผมด้านบนตอนนี้มีช่างรุ่นพี่หลายๆท่านแนะนำมานะครับผมว่า ให้ลองไปหาดูอาจารย์หลายๆท่านหรือ ช่างหลายๆท่าน ตามช่อง YouTube นะครับว่ามีวิธีการซอยอย่างไรนะครับผมคลิปที่เห็นนี้เป็นคลิปที่ช่างถ่ายไว้นานแล้วนะครับผมอาจจะยัง ไม่เห็นในสิ่งที่ช่างท่านแนะนำมานะครับอาจจะเป็นคลิปถัดๆไปนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นประโยชน์มากๆนะครับผม ก็จะแค่เก็บแค่ปลายผมด้านบนนะครับ จริงๆแล้วลูกค้าไม่ให้ทำเลยนะครับผมแต่ช่างอยากจะขอทำนะครับก็เก็บด้านบนแล้วครับผมก็เป่าผมให้แห้งนะครับผม ลูกค้าก็เดินตลาดมา ศีรษะก็จะมันผมก็จะมันสักนิดนึงนะครับ ก็พยายามเป่าให้แห้งเต็มที่นะครับผม แล้วก็หวีให้นิดนึงนะครับผม เพื่อให้ ไม่ฟูเพื่อให้ผม เป็นเส้นเป็นรอนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกคำติชมคำแนะนำนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่วยฝากช่วยชี้แนะและติชมได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ